สวัสดีค่ะ พบกันเดือนละครั้งกับรายการเกียรติภูมิจุฬาที่มหาวิทยาลัยจัดทำขึ้น เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมสำคัญของมหาวิทยาลัย เผยแพร่สู่ประชาคมจุฬาเชิญรับชมกิจกรรมและติดตามข่าวที่น่าสนใจในรอบรั้วจามจุรีได้เลยค่ะ
พระราชกรณียกิจในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จุฬา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2558 ณ วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน Chulalongkorn University ประจำปี 2558 โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.คุณหญิงสุชาดา กีรนันท์ นายกสภามหาวิทยาลัยศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์ บุคลากร นิสิตจุฬา และประชาชนทั่วไป ร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก โดย Chulalongkorn University ได้นำเงินจากการร่วมทำบุญในครั้งนี้ ถวายเพื่อการบำรุงพระอารามโดยเสด็จพระราชกุศล เมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน 2558 ณ หอประชุมจุฬา เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูดนตรีไทย ชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬา ประจำปีการศึกษา 2558 จัดขึ้นเพื่อแสดงกตเวทิตาคุณต่อครูดนตรีไทย และบำเพ็ญกุศลอุทิศ แด่ครูดนตรีไทยที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งเป็นโอกาสที่นิสิตที่เป็นนักดนตรี นักร้อง และสมาชิกชมรมดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬา ทั้งนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน ได้พบปะและร่วมกิจกรรมดนตรีไทย ในโอกาสนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงซอด้วง เพลงโสมส่องแสง โหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์ และทรงขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เต่าเฮ ร่วมกับวงดนตรีไทย สโมสรนิสิตจุฬา และวงนิสิตเก่า เมื่อวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2558 ณ หอประชุมจุฬา เสด็จทรงเปิดงานวิสิตศิลปินสรรพศิลป์สโมสร เพื่อเฉลิมพระเกียรติที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา มอบหมายให้ Chulalongkorn University จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-17 พฤศจิกายน 2558 ตามแนวคิดใต้ร่มพระบารมี 700 ปีสังคีตศิลป์แห่งสยามประเทศ ซึ่งเป็นการรวมงานมหกรรมดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 42 และงานศิลปะวัฒนธรรมอุดมศึกษา ครั้งที่ 16 เข้าไว้ด้วยกัน ในโอกาสนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังเวที หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระราชทานพระวโรกาส ให้นิสิต นักศึกษา คณาจารย์ ผู้บริหารทุกสถาบัน และคณะกรรมการจัดงาน ร่วมร้องเพลงสดุดีพระวิจิตรศิลปิน โดยพร้อมเพรียงกัน เมื่อวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2558 ณ โรงแรมรามาการ์เด้น Chulalongkorn University ในฐานะสถาบันแม่ข่ายในเครือข่าย เพื่อการพัฒนาอุดมศึกษาภาคกลางตอนบน จัดการประชุมเสนอผลการดำเนินงานโครงการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล มหาวิทยาลัยโปร่งใส บัณฑิตไทยไม่โกง ปี 2558 โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานในโครงการ และเปิดโอกาสให้ผู้บริหาร คณาจารย์ นิสิตนักศึกษา และบุคลากรของสถาบันอุดมศึกษาในเครือข่าย 45 สถาบัน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการส่งเสริมคุณธรรมและค่านิยม มหาวิทยาลัยโปร่งใส บัณฑิตไทยไม่โกง โดยมีนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม และแสดงปาฐกถาเรื่อง เมืองไทยใสสะอาด โอกาสและความเป็นไปได้
วัยนี้เป็นวัยที่สำคัญที่สุดนะถ้าเขาผิดมา เราก็มีโอกาสแก้ ถ้าปล่อยเขาไปตอนนี้รับรอง ถ้าเขาโกงตั้งแต่ตอนนี้เขาโกงจนกระทั่งหมดเลย มันไม่มีโอกาสอีกแล้ว งั้นเป็นงานที่สำคัญไง แล้วผมว่าโปรแกรมเขาหลากหลายอย่างที่ผมพูดในห้องประชุม ความหลากหลายเพราะว่าแต่ละคนมีระดับพัฒนาการที่ไม่เท่ากันบางคนอาจจะทำเพราะว่าชอบหลักบางคนอาจจะทำเพราะว่ากลัวถูกลงโทษบางคนอาจจะทำเพราะอยากให้เพื่อนรัก แต่ไม่เป็นไรเราก็พุชเขาขึ้นไป ดันให้เขาขึ้นไปมาจาก พูดง่ายทำในที่สุดก็มาจากใจอะ
เรามีอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคุณค่าหลัก หรือ core value ที่เรายึดมั่นใน 4คำด้วยกัน คือน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มุ่งมั่นความเป็นเลิศ ชูเชิดคุณธรรม คิดและทำเพื่อสังคมจะเห็นว่าในนี้เป็นหลักที่แนวปฏิบัติทั้งนิสิตบุคลากรและอาจารย์ จะใช้แนวนี้เป็นหลักในการทำงานร่วมกัน อันนี้จะเห็นว่าในคำที่ 3 ชูเชิดคุณธรรม ซึ่งใช้ภาษาอังกฤษคำว่า integrity เนี่ยมันชัด ว่าต้องมีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมจริยธรรมมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ นั้นเราจะต้องการปลูกฝังตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ยังเป็นนิสิตปีหนึ่งอยู่นั้นจะเห็นว่าในปีนี้เนี่ยในการรับน้องใหม่เนี่ยเราจะใช้ให้นิสิตมาร่วมกันทำกิจกรรมเนี่ยทำไงที่จะไม่โกงเนี่ยโดยเราเริ่มในสองเรื่องก่อนหนึ่งคือการที่จะไม่ลอกข้อสอบไม่โกงเวลาสอบ อันที่สองคือให้แต่งตัวให้ถูกให้ถูกไอ้นั่นเป็นสองอันที่เรารณรงค์ที่ผ่านมาครับ
เครือข่ายภาคกลางตอนบนนะคะ ประกอบด้วย 45 มหาวิทยาลัยเนี่ยเราได้รับมอบหมายจากสกอ.ให้จัดกิจกรรมมหาวิทยาลัยโปร่งใสบัณฑิตไทยไม่โกง ก็ท่านก็ได้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศรีเพ็ญสุภพิทยากุลเนี่ยช่วยในการจัดโครงการอันนี้นะคะโดยเราก็ได้แบ่งให้มหาวิทยาลัยต่างๆช่วยกันรับผิดชอบในโครงการย่อย แล้วเมื่อมหาวิทยาลัยรับผิดชอบเนี่ยเขาก็ไปชวนมหาวิทยาลัยอื่นๆในโครงการในเครือข่าย มาช่วยกันนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมก็มีความหลากหลายอาจารย์จะเล่ากิจกรรมนิดนึงไหมคะ
ก็มีทั้งกิจกรรมนิสิตมีการเรียนการสอน แล้วก็มีพัฒนาบุคลากร แล้วก็แต่ละแห่งก็รับผิดชอบไป ก็มีสถาบันเข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย 26 สถาบัน ซึ่งทำให้งานของเรามีความกว้างขวางขึ้น ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากให้เขามาเพื่อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็รวมพลังกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าต่างคนต่างทำไป ตอนนี้พอมาทำด้วยกันแล้ว เอามาแลกเปลี่ยนกันแล้ว ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราก็จะเป็นการรวมครั้งนี้ก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ด้วยว่าเขาจะต้องรวมพลังกัน อย่างเพลงที่เมื่อเช้านี้ร้องไปเนี่ยจะทำให้คนที่มาเข้าร่วมเนี่ยรู้สึกว่า เขาจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อก้าวไปข้างหน้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาโดยตลอด
เมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2558 ณ ห้องประชุม 202 อาคารจามจุรี 4 จุฬาจัดงานแถลงข่าวเรื่องไข้เลือดออกน่ากลัวหรือไม่ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ ตลอดจนการให้ข้อมูลที่ถูกต้องต่อประชาชนทั่วไป เกี่ยวกับสถานการณ์ไข้เลือดออกในปัจจุบัน โดยมีรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์นายแพทย์ดร.สิทธิชัยทัศศรี รองอธิการบดี เป็นประธานกล่าวเปิดงานแถลงข่าวผู้ร่วมแถลงข่าวประกอบด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬา ศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.นรินทร์ หิรัญสุทธิกุล ผู้ช่วยอธิการบดี และอาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคม คณะแพทยศาสตร์จุฬา และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันธ์เจริญ หัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อในเด็กภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬา มีสื่อมวลชนให้ความสนใจมาร่วมงานแถลงข่าวเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากปัจจุบันมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับในประเทศไทยเองนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในปัจจุบันเนื่องจากมันยังไม่สามารถที่จะมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ เพราะนั้นผมคิดว่าวิธีการในการที่จะป้องกันประชาชนให้ ติดโรคไข้เลือดออกนะครับก็คือการพยายามที่ติดตามหาความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคนี้ถ้าเราเข้าใจและมีความตระหนักเนี่ยก็จะช่วยในการที่เราจะดูแลและป้องกันได้ดีขึ้น ก็พยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการที่มีเรื่องของลูกน้ำยุงลายนะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขและกทมเองแนะนำก็คือการคว่ำภาชนะที่มีน้ำขัง หรือแม้กระทั่งการที่ใช้ เลี้ยงปลาเพื่อกินลูกน้ำยุงลายเองก็ตามหรือแม้กระทั่งการใช้ไซอาเบตนะครับรวมทั้งพยายามหลีกเลี่ยงตัวท่านเองไม่ให้ถูกยุงกัดและเมื่อท่านพบว่ามีผู้ป่วยหรือญาติพี่น้องท่านป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกก็ช่วยกรุณาแจ้งให้กับทางกทมหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขทราบเพื่อจะได้เข้ามาพ่นหมอกควันเพื่อเป็นการกำจัดยุงลายตัวแก่ผมก็คิดว่าประเด็นพวกนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญรวมทั้งท่านสามารถที่จะสร้างเสริมสุขภาพของท่านให้ดีด้วยก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ท่านถูกยุงลายกัดแล้วก็ไม่ติดเชื้อไข้เลือดออกในอนาคตครับ
ไข้เลือดออกนะครับเกิดจากเชื้อเดงกี นะครับโรคนี้ไม่ได้เป็นโรคใหม่นะครับเป็นโรคที่รู้จักกันมานานกว่า 50 ปีแล้ว ไวรัสมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ นะครับ สายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรุนแรงของโรค นะครับแต่สายพันธุ์ของไวรัสนี้อาจจะทำให้เกิดว่าเป็นแล้วเป็นอีกได้เพราะมีหลายสายพันธุ์แต่โดยทั่วไปเป็นแล้วเนี่ยเป็นได้ครั้งที่2และเมื่อครบ2ครั้งแล้วจะมีภูมิป้องกันไปได้ทั้ง4สายพันธุ์ นะครับคือพูดง่ายๆว่าเมื่อเราเป็นครบแล้วก็ไม่เป็นอีกเพราะฉะนั้นโรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่ นะครับการดูแลรักษาไม่มียาจำเพาะ นะเป็นการรักษาตามอาการไม่ให้ร่างกายขาดน้ำปัจจุบันการป้องกันที่ดีที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องกำจัดตัวกลางคือเรื่องของยุง นะครับส่วนเรื่องของวัคซีนกำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาในระยะสุดท้าย นะครับก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะตอบได้ว่าวัคซีนจะมีโอกาสได้ใช้หรือไม่ครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2558 ณ หอประชุมจุฬา ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี เป็นประธานกล่าวเปิดงานสยามานุสติก้าวหน้าไม่ลาหลัง การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม โดยนิสิตชมรมฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรม สโมสรนิสิตจุฬา เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงสถาปนาจุฬา เนื่องในวันมหาธีรราชเจ้ามูลนิธินิสิตเก่าจุฬา จัดการแสดงดนตรี จุฬาวิถีลีลาสุนทราภรณ์ สัตวรรษานุสรณ์ ศาสตราจารย์ดร.บุญรอดบินทสัน เมื่อวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2558 ณ หอประชุมจุฬา เพื่อรำลึกถึงศาสตราจารย์ดร.บุญรอดบินทสัน อดีตนายกสภามหาวิทยาลัย ปูชนียบุคคลของจุฬา ที่ควรค่าแก่การยกย่องด้านการพัฒนาการศึกษา การพลังงาน และวิศวกรรมศาสตร์ของประเทศ เนื่องในวาระครบรอบ 100 ปีชาตกาล โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล อธิการบดี เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ในงานมีการแสดงของวงดนตรีสุนทราภรณ์วงใหญ่ พร้อมนักร้องรับเชิญมากมาย มาถึงข่าวแสดงความยินดีกับคณาจารย์และนิสิตจุฬากันบ้างนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนันท์ บุญยงมณีรัตน์ สถาบันวิจัยโลหะและวัสดุจุฬา ได้รับการประกาศเกียรติคุณจากมูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้ได้รับรางวัลนักเทคโนโลยีรุ่นใหม่ประจำปี 2558 จากผลการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการเคลือบผิวเหล็กกล้าประสิทธิภาพสูง รองศาสตราจารย์เภสัชกร ดร.วิทยากุลสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสังคมจุฬาได้รับรางวัลเภสัชกรดีเด่นด้านการประยุกต์ใช้วิชาชีพเภสัชกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคม ประจำปี 2558 นิสิตชั้นปีที่ 3 คณะนิเทศศาสตร์จุฬาคว้ารางวัลชนะเลิศหนังสั้นยอดเยี่ยมเรื่องโอเคอะเหรอในโครงการประกวดหนังสั้น Living in Harmony อยู่ร่วมในความต่าง
จบข่าวประชาสัมพันธ์ในรายการเกียรติภูมิจุฬาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ